สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผม วันนี้ก็ออกมาหาหมิ่มต่อนะครับ ต่อจากคลิปช่วงเสาร์นะครับผม เจออยู่ครับอยู่กกสำสานะครับโอ้กกนี่กกใหม่ใหญ่ได้พี่น้อง ห้างอยู่สูงเหมือนครับห้างใหญ่เด้ แต่ว่าเหลียวเวิ้งเป็นสุ่มๆนะครับคล้ายๆกับห้างมันสีเก่าหน่อยไหม ให้เราไปยังกับเสี้ยนเฮานี่ขึ้นไปแล้ว นี่ขึ้นไปสำรวจว่ามันแก่หรือมันอ่อนนะครับผม เนี่ยครับกกบักใหญ่นะครับกกใหม่ เป็นโฮมดีครับ เป็นโฮมบอกยังไงนะครับผมโฮมดีเลย เป็นป่าครับผม อยู่แถวทุ่งนานะครับอันนี้เป็นแถวนาคนครับเพิ่นก็สิ มีต้นไม้อ้อมครับอ้อมสวนอ้อมนาไว้ นะผมยังได้ย่างเลาะเอาเบิ่งแล้วครับแถวนี้เบิ่งเบิ่งแล้วครับ มาเห็นห้างเดียวอยู่กองน้ำสาครับผม แถมอยู่สูงสำนะพุ่นละครับผมพี่น้อง อยู่ปลายจำลิบเลยครับ ลมก็แห้งครับมื้อนี้ อันตรายอีกซ้ำ กกไม้นี่กกไม้ไผ่นะครับ หาแถวน้ำกกไม้เงี้ยน้ำแถวไฮนาครับผม สรุปว่าห้างนี้เฮาสิบ่เอานะครับผมห้างมันแก่แล้วครับ ขึ้นไปเบิ่งมาแล้วครับเสี้ยนเฮา ตอนนี้กำลังลงต้นแล้วครับผม โอ้ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับเสียวห้างนี้ แต่ขึ้นไปเสียเที่ยวครับบ่ได้ ห้างมันแก่นะครับผมกับปล่อยให้มันใหญ่ให้มันฝากลูกต่อนะครับผมเฮาก็สิอนุรักษ์ไว้นะครับถ้าห้างมันใหญ่ ห้างใหญ่เตือตังครับแต่ว่าแต่ห้างมันแก่แล้วน้ำหวานแล้วมีห้างก็สิบ่เอาครับผมสิปล่อยให้มันใหญ่ครับให้มันฝากลูกให้มันไปห้างต่อครับผม เฮาสิหาต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นต่อไปน้ำกันเลย ครับพี่น้องเมื่อกี้เฮามาจากจุดนี้นะครับผม เฮาขี่รถเลาะนะครับผมตามไหน้ามาแล้วก็มาขึ้นคูห้วยนะครับ นี่ก็ยางลงมาไหน้าครับผมเจอห้างมิวนะครับพี่น้อง อยู่ไปไปนะครับ พี่น้อง เห็นไหมครับผม อยู่ปลายนิ้วนะครับดำๆนะครับผมมื้อนี้พอได้มีหมุงสูงนะครับเพราะว่าเขาหาตามต้นไม้ใหญ่เนาะครับ โอ้พี่น้องมีแต่ปีนเสียวๆเลยครับมื้อนี้ อยู่ปลายครับต้องขึ้นเนาะครับผม นี่นะครับเขาหาตาม พวก พวกต้นไม้ที่อยู่ไฮ่นาครับผมพวกต้นไม้ใหญ่ต้นสะแบงครับ
อยู่ข้างแม่น้ำ
อยู่ข้างห้วยน้ำครับ ช่วงนี้ก็รถไถครับผมกำลังเข้าสู่ฤดูกาลทำนาแล้วครับผมก็จะมีพวกรถไถ ไถหุดนาแล้วครับผมเตรียมที่เฮ็ดว่านเขาแล้วครับผมเตรียมว่านเขาว่านกาแล้วครับ กลับสู่ฤดูกาลเฮ็ดนาครับลมกำลังเย็นๆครับ อุปสรรคมื้อนี้นะครับผม มีมีแต่ห้างสูงๆนะครับปีนต้องปีนสูงครับลมแห้งซ้ำเดี๋ยวขออนุญาตเอาก็นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันทั้งต้นต่อครับขึ้นมาแล้วครับ เสียเวลาสักพักหนึ่งเนาะครับปีนขึ้นไม่เลย ผมก็ปีนมาจากข้างล่างนะครับผม ปีนมาผมหอดกิ่งเนาะครับ นี่ครับผม กิ่งที่มีหมูกรนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ข้างในนะครับผม หย่อนแสงนิดนึงนะครับ ห้างไงพี่น้องโอ้ขับบนลมแห้งครับ <laughs> ลมมาเตอเดียวโยกครับผมกิ่งไม้โยกอันตรายกัน นะครับผมห้างมิมห้างน้องขึ้นนะครับ ไตกิ่งนะครับผม เป่าค้นใส่มันครับเราค่อยตัดเอา ขันแล้วแล้วครับผม บรรยากาศครับกำลังเข้าสู่การเทศหน้าครับผม ไถหุดหน้าครับรถไถ รถไถน้ำให้หน้าเต็มนะครับ บรรยากาศดีๆครับผม แถวบ้านนอกร่มรื่นสบายตาครับ บรรยากาศทุ่งนาอากาศสดใส สดชื่นบริสุทธิ์ครับ โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมขอ ขูดก่อนนะครับเราค่อยตัดเอา ตัดลงมาครับพี่น้อง ห้างครับ มียังไม่ได้น้ำเมาแล้วผมตัดลงมาแล้ว <laughs> อันตรายครับผมห้างสูงเรียกเฝ้าตัดครับ นี่ครับผมลักษณะห้างมัน น้ำหวานเดี๋ยวพ่อมีนะครับผม เดี๋ยวขอสั้นตัวแมวก่อนนะครับเราจะลงไปข้างล่างเลย เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม